รุลโหตปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหา ราชา ยะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามา มหาปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมธรรมนาอัตถังสุอุตตรัญจติสัง ราชา กุเวโรตปะสาสติยัคขา นังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ ภะโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมธรรมนา อัตถังโส ปัจจิมันจติสังราชาวิโรปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหา ราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามะปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมธรรมนา อัตถังโสปุริมาทิสังทะตะระโท ทักขิเนนะวิรุลาโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเต มหาราชาสมันตาจตุโรติสาทุตลมนาอัตถังสุ ท่านท้าวทะตรัสผู้เป็นใหญ่ ด้านทิศตะวันออกท่านท้าววิรุฬหกผู้เป็นใหญ่ด้านทิศใต้ท่านท้าววิรูปักษ์ผู้เป็นใหญ่ด้านทิศตะวันตกท่านท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ด้านทิศเหนือทั้งสี่ท่านนี้เป็นท้าวมหา ราชได้มายืนอยู่ทำทิศทั้งสี่ให้รุ่งเรือง สว่างสวัยแล้วสักขีกามิจารูเปคิริสิขระตติ ยันตะเลเข วิมา นี ทีเป ระเท จะอาเมตรุวันนะหะเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจายันตุ เทวาจละละวิสะเมยขะคันธปนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระ วะจะนังสาทโวเม สุนันตุ อายจนะกาโลอะยัมพะทันตาอายจนะกาโลอะยัมพะทันตา อายจนะกาโล อะยัมพะทันตาสาธุอายันตุโพนโตเทวะสังฆา โย คาเต เจ้าพ่อประสาทจอมพระและหมู่เทพนิกรอมรพรหมินทร์อมรินทราธิราชซึ่งสิงสถิตณทิพยพิมานมาศเมืองเมนแดนสวรรค์ช่องชั้นชกามาประจรอีกทั้งเทพผู้มีมหิศรศักดาเดชซึ่งสิงสถิตอยู่ในขอบเขตปราสาทจอมพระและเทพผู้ใหญ่อยู่ในอากาศพิมานทุกสถานแห่งหนทั่วทั้งตำบลน้อยใหญ่เป็นต้นว่าท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อันมีท่านท้าวทะตรัสท่านท้าววิรุฬหกท่านท้าววิรูปักษ์ท่านท้าวเวสสุวรรณ เทพผู้มีอำนาจอันเรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ทั้งพระสยามเทวาธิราชพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระเสือวัดพระทรงวัดเจ้าวัดเจ้าวา พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางผู้เรืองฤทธิ์อีกทั้งเทพที่สถิตทุกแว่นแคว้นแดนทวีปน้อยใหญ่ใต้โลกธาตุข้าพระเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญท่าน ทอมองค์เสด็จลงมารับเครื่องสังเวย พลีกรรมบำบวงสรวงอันปวงข้าพระเจ้าทั้งหลายได้จัดแจงด้วยประณีตน้อมถวายณโอกาสบัดนี้เถิด ขออัญเชิญเทพเทวัน ทุกช่องชั้นฟ้า โปรดลงมาชูช่วยอำนวยผล ขออัญเชิญเหล่าทวยเทพทั่วล่าทั่วสากล โปรดมาแผ่สุภมงคล ในพิธี บวงสรวง ปราสาทจอมพระให้ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์บันดาลประทานพร วา อาจริยปาทังเมตสการิยสัมพินตยายังสัพพะโทสังวินาศสันติสิริเทพเอยาวิโยธยามัง มเหสุรังวิสุทธิเทเวสสะสัพโพธิปยสังเคมันตุ มารสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณี กรุงปาลีตามพยา ปริวาราอิสัทธายะอาคัจฉันตุปริปุญชันตุสวายะ นัมมามิสิระสานาโคปะทะวิยังปริภารโตเทหิเมสุขสัมปติสัพพทาปุริมติสังทตะระโทจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอาคเนยัสมิงคันทโพจะมหาราชาทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะทักขินัสมิงวิรุฬโกจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอรติสมิงเทวาจะมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ ปัจฉิมัสมิงวิรูปโคจะมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ พายัพพัสมิงนาโคจะ มหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ อุตรัสมิงกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ อีสานสมิงยัคขาจา มหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ
เดี๋ยว
สูปะพยัญชนะสัมปันนังปริ พุนชันตุ โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโม ธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโม สังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ อุปสมิงทิสาภาเคจตารโรเดวามหาเดวาจันโทจะสุริโย จะอินโทจะพรามโนจะสยทิทังทิโตจะพุทธปัสสนา ธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธกรวตา ธรรมกรวตาสังฆกรวตา เอหิสมากันตวะอากัจจันตุปริพุนชันตุทิโตจะสุรโขจะเทวะเศโทจะเทวปุญญโกจะจะรังวาติทังวานิสินังวาสยานังวรัตติงวาทิวังวาสพุทธตังรักขันตุมหาเทวา ติ พระศรี ตรีพิธี พิสิทธสุนทรรัตนางทิคุณนันดลยเทพ มเหตุทิมเหตุสวราธิบดีบรมปรเมศสุรา สัพพวระสฤษดำรงศักดิ์เลเอกอัครา วชิระหัตวัชรินปินสุทัตติปยเทวราช เลอโมนิวาสรักสัพพตา พิธี ฤกษ์ในภูมิโลกนี้กาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า ผู้กระทำพลีกรรมบูชายาคพิธีตามคติประเพณีบัพพวิสัย จารีตโบราณ ขอ เดชา นุภาพ อภินิหารสัพพะอำนาจธรรม สุจริตม หิทธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจในพิธีบวงสรวงปราสาทจอมพระ โดยอิสรานุภาพชยา ชยา ขอ พรท่านท้าวศาสนา เทวราชบรมราชอิสราโกษา ชยา ชยา ขอ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออนุญาต ลาเครื่องสังเวย ที่ถวายแด่เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณ บรรพบุรุษทั้งหลาย ได้เสวยได้บริโภคได้รับประทานอิ่มหนำสำราญแล้ว เพื่อปวงข้าพเจ้า จักน้อมนำไป สักการะนำไปบูชา นำไปรับประทาน ขอทุกโทษใดๆอย่าบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ครอบครัวบริวารของข้าพเจ้า ด้วยอานิสงส์ อานุภาพ แห่งการสักการะ แห่งการบูชา แห่งการรับประทาน เครื่องสังเวย ที่ลาดีแล้วนี้ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงพร้อม ด้วยอายุ วันนะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์ผลผล ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขตลอดกาลเป็นนิจ เทอญ สัพเพพุทธาภลปตา สัพเพธัมมาภลปตา สัพเพสังฆาภลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะ รักขังพันธา มิสัพพโส กล่าวตามนะครับณสำเร็จแล้ว โมสำเร็จแล้ว พุทธสำเร็จแล้ว ทาสำเร็จแล้ว ยะสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ด้วยนะโม พุทธายะ ยะถาพุทโมนะ นิธิตัง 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 เชิญทุกท่านสาธุให้ดังๆสาธุ สาธุสาธุดังๆขอพลังบุญวาสนาบารมีโชคลาภประทานแด่ท่านนายอำเภอจอมพระครอบครัวหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติท่านสาธุชนประชาชนชาวอำเภอจอมพระทุกท่านทุกคน เจริญ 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 รวยรวยรวย สำเร็จเฮย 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 พิธีบวงสรวงโดยข้าพเจ้าสมุติพราหมณ์สเวนกุตธาแห่งอาสมสวรินทร์พร้อมคณะได้เสร็จสิ้นโดยเวลาอันเป็นอุดมมงคล ขอกราบขอบคุณท่านนายอำเภอจอมพระท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติท่านสาธุชนประชาชนชาวจอมพระทุกท่านทุกคนไว้ในโอกาสนี้ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอและหัวหน้า
ม
ที่นี่ก็คือเป็นภาพของ
ี การมอบประกาศเกียรติคุณให้กับท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนต่างๆนะคะที่มาร่วมในงานบวงสรวงในวันนี้นะคะ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ที่สนับสนุน
เดี๋ยวเราเก็บภาพเก็บตกงานบวงสรวงให้กับทุกคนทุกท่าน
และเป็นคณะทำงานในการดำเนินงานประเพณีสำคัญของ
ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวไปอยู่ข้างในด้วยนะเพื่อน
อำเภอจอมพระในวันนี้ในช่วงของพิธีเปิดนะครับ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิธี
ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์เรียนเชิญ
เก็บภาพ
ตำบลลุ่มละวีนะครับโดยท่านกำนันสงวนท่านได้นำเรียนว่าขออนุญาตได้บันทึกภาพร่วมในนามของตำบลด้วยก็เรียนเชิญในโอกาสนี้นะครับ
นะคะ ก็คือ
ซึ่งกิจกรรมของเราก็จะเริ่มขึ้นในวันนี้เป็นวันแรกกิจกรรมที่สำคัญและเป็นมงคล
บวงสรวงเสร็จแล้วก็จะเก็บภาพนะคะบันทึกไว้นะคะ
กิจกรรม
ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ
พิธีบวงสรวงปราสาทเก่าซึ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ
ก็คือบรรยากาศนะคะ
ก็เริ่มต้นในเวลา 7:59 น.และสิ้นสุดลงในเวลา 8:59 น.ถือว่าเป็นเลขเริ่มต้น และเลขลงท้ายที่มงคล และก็ขออนุญาตเรียนเชิญคณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลจอมพระร่วมบันทึกภาพนะครับเตรียมความพร้อมทางด้านข้างนะครับวันนี้เวลาในช่วงนี้เราเก็บภาพแห่งความประทับใจ
คงไม่มีเวลานะแม่ซีเราก็จะเก็บได้แค่นี้นะคะ
เก็บภาพแห่งความ
ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะเป็นภาพ
รูปน้อมจิตศรัทธานะครับของพวกเราทุกคนนะครับ
เก็บงาน ในวันนี้ เพราะว่ามีงานที่เมืองนะคะเราต้องไปต่อที่เมืองด้วย
ผ่าน การบันทึกภาพที่สวยงาม ออกมานะครับไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกสำหรับทุกคนในโอกาสนี้นะครับก็จะได้ใช้โอกาสสำหรับทุกคน
นะคะเพื่อนซี เราก็จะขอ จบไลฟ์ในการไลฟ์ในก็ทำคลิป
ขอบคุณท่านรองประธานสภาเทศบาลนะครับท่านอมราศิลาศรีมอบเครื่อง
บวงสรวงปราสาทจอมพระไว้ นะตรงนี้นะคะ
ของบวงสรวงชิ้นสุดท้ายให้กับพิธีกรนะครับ
ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ
ไปไม่ทันมัวแต่ถือไมค์ครับ
ท่านที่เข้าไปชมคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวัน
ท่านใดที่จะนำ
รัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจ
เครื่องบวงสรวงนะครับ
นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสว่างจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ
น้ำที่รินในแก้วนะครับก็มีหลายสีก็สามารถ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ
นะครับดื่มเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะครับ
โชคดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ น้ำแดงน้ำขาว